โอเคครับนักศึกษาก็สวัสดีแล้วก็ ในส่วนนี้จะ ผมก็จะแนะนำตัว เครื่องมือที่เราใช้ในการทดลองใน lab ที่เจ็ดนะครับการทดลองที่เจ็ดเกี่ยวกับ Optical Spectroscopy ที่จะใช้ในการวิเคราะห์สมบัติทางแสงของสารกึ่งตัวนำนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง ยู วี Vis ยู วี Visible Near ไอ อาร์ spectrophotometer นะครับซึ่งหลักการก็ได้กล่าวไปแล้วตอนตอน Brief Lab นะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ย จะเป็นรุ่น ยู เอช สี่หนึ่งห้าศูนย์ ของบริษัท Hitachi นะครับซึ่ง ตัวเครื่องก็ จะใหญ่ประมาณตู้เย็นนี่แหละนะครับ ที่ไม้ต้องใหญ่อย่างนี้เพราะว่ามันอาจจะต้อง อาให้ให้ระยะทางแสงได้เดินทางได้ไกลหน่อยเพื่อให้ระบบ เราได้ข้อมูลที่ที่ดีมากขึ้นนะครับ ทีนี้ การใช้งานนะครับไอตัวเครื่องตัวนี้ก็จะวัด ได้มีประสิทธิภาพหรือมีความสามารถในการวัด ได้มากกว่าเครื่อง ที่อาจจะเคยใช้มานะครับก็คือส่วนโหมดหรือว่าฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาคือการวัดใน ในระบบ ที่วัดการสะท้อน นะครับหรือเรียกว่า reflectance mode นะครับ ทีนี้ตัวเครื่องเนี่ยก็ก่อนอื่นก็ต้องเปิดเครื่องให้มันทำงานนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามีแสงที่ใช้ในการกระตุ้นเนี่ย ซึ่ง light source หรือแหล่งกำเนิดแสงก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ถัดลงไปด้านล่าง ทีนี้มาดูในตัว ส่วนของตัวเครื่องนะครับก็เวลาใช้งานก็อาจจะต้อง เปิดมันก่อนนะครับ ก็จะค่อนข้าง ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันข้างในนะครับเพื่อจะ อย่างที่ผมบอกไปว่าเพื่อจะให้ลำแสงได้เดินทางได้ระยะทางที่มากขึ้นมาหน่อย เพื่อให้ได้สัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ข้างในก็ ประกอบไปด้วย ตัวช่องแสงที่ให้แสงเดินทางออกมานะครับซึ่งแสงที่เดินทางมาก็จะมีอยู่สองส่วนส่วนที่เป็น reference beam จะอยู่ด้านในนะครับแล้วส่วนที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็น sample beam ก็คือเป็นลำแสงที่เราจะใช้ในการ โพรบหรือการวัดสมบัติของ sample นะครับ ตัวที่เป็น reference beam ก็จะเดินทางมาแล้วก็สะท้อนกระจกเพื่อเข้ามาด้านข้างของในส่วนตรงนี้คือส่วนของการวัดนะครับหรือ detection unit นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Photo Detector ซึ่ง ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ในย่านไหน นะครับ ถ้าเป็นย่านของ ยู วี กับ Visible เราก็จะใช้ Photo Multiplier Tube นะครับ แต่ถ้าเป็นในย่าน Near Infrared เราก็จะใช้ Lead Sulfide นะครับ Detection Detector นะครับ ส่วนลำแสง ที่เราต้องการจะวัด นะครับ ก็จะเดินทางมาทางนี้นะครับ แล้วก็ตกกระทบ sample ซึ่ง sample ของเราก็สามารถที่จะ เป็น sample ที่มีความโปร่งใส อย่างเช่น thin film นะครับ หรือเป็นสารละลายนะครับ ที่มันโปร่งใส สามารถให้แสงเดินทางผ่านมาได้พอสมควรในโหมดของการทะลุผ่านหรือ transmission mode นะครับ แต่ถ้า sample ของเราเนี่ย มีอ่าอย่างเช่นเป็นผง มีความทึบนะครับ เวลาเราจะวัดเราก็ต้องเปลี่ยนไปวัดในโหมดของ reflection mode นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเปลี่ยนทั้งระบบ นะครับ เพราะนั้นแสงก็จะเดินทางเข้ามายัง sample ที่เราต้องการจะวัด แล้วก็ถ้าโหมด transmission แสงก็ทะลุผ่านเข้ามา แล้วเราก็จะวัด เปอร์เซ็นต์ของการทะลุผ่านของแสงเพื่อเพื่อเพื่อไปนำไปวิเคราะห์ต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิด sample ของเราหรือตัวอย่างของเรามีความทึบ ไม่สามารถวัดในโหมด transmission ได้เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนมาวัดในโหมดของ reflection นะครับ ซึ่ง ในโหมดของ reflection เนี่ยก็เท่าที่เราเห็นใน ในวิดีโอก่อนหน้านั้นก็คือเราก็ต้องมีการเปลี่ยน แล้วก็ เปลี่ยน sample holder แล้วก็เปลี่ยนโหมดของการวัดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นโหมดของ การวัดการสะท้อนเนี่ยนะครับ reference beam จะต้องสลับกันออกมาทางนี้ แล้วก็ probe beam หรือว่า sample beam ก็จะออกมาจากทางด้านนี้นะครับ ซึ่งทางนี้ทั้งนั้น การได้มาซึ่งค่า transmittance กับ reflectance ก็สามารถที่จะ control โดย โปรแกรมได้ทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันในลำดับถัดไป
อันดับแรกนะครับในการเตรียม สารตัวอย่างที่เป็นรูปแบบผงต้องเตรียม holder ในรูปแบบของ เตรียมแบบเป็นผงหรือเป็นทรงกลมลักษณะ sphere อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันดับแรกทำการทำความสะอาดอุปกรณ์ก่อน ทุกครั้งนะครับ และปล่อยรอให้แห้งอย่างนี้ แล้วทำความสะอาดตามลำดับต่อมา แล้วก็ปล่อยรอให้แห้งสักครู่นะครับ โอเค ต่อมานะครับจะทำการเตรียมสารตัวอย่างที่เป็นรูปแบบผง ทำการตักสารตัวอย่างแล้วก็ โรยลงไปใน holder ที่ <coughs> ให้พอดีกับช่องว่างนะครับ ไม่ต้องเยอะหรือไม่ต้องเยอะมากเกินไปหรือน้อยเกินไป นะครับ แล้วก็ทำการเกลี่ยให้เสมอกับ ระดับของ holder นะครับ ต่อมาเราจะทำการอัดสารตัวอย่างนะครับ ในขั้นตอนนี้เราค่อยๆอัดสารตัวอย่างเข้าไป โดยการหมุนเพื่อให้เขาเกิดการเสมอกับ holder ก่อน ทีนี้ ทำการแพ็กสารตัวอย่างแล้วก็กดเขาลงไป อ่ะโอเค ครับ เมื่อทำการแพ็ก sample เราก็จะได้ลักษณะ ของสารตัวอย่างของเราที่เป็นรูปแบบผงที่ทำการแพ็กกับ holder เรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำความสะอาดบริเวณโดยรอบก่อนที่เราจะทำการ วัดภายในเครื่อง นะครับ โอเคครับ แล้วก็จะได้สารตัวอย่างในรูปแบบผงที่ถูกแพ็คใน holder ลักษณะทรงกลมหรือ sphere ดังนี้
ในขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องทำการเปิดโปรแกรม ยู วี Solution สี่จุดสอง นะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ โปรแกรมนะครับจะขึ้นสถานะตรงนี้เป็น Install Light เป็นสีเหลือง จนทำการโหลดเสร็จ จนโหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวขึ้นรูป Ready นะครับ ต่อมาเราต้องทำการ ถ้าเราจะทำการวัดในโหมดการกระเจิงแสงหรือ Diffuse Reflectance นะครับ เราต้องเลือกเป็น อาร์ เอส Reverse โดยการติ๊กตรงนี้นะครับ และต่อมาเราจะทำการ Set Calibrate โดยการมาที่หัวข้อของ Spectrophotometer และหัวข้อ Calibration และทำการเลือก ทำการเลือก Calibrate Wavelength นะครับ และโดยโปรแกรมจะขึ้นสถานะ Calibrating ทางด้านขวามือ ตรงสีเหลืองตรงนี้นะครับทำการวัด baseline เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นสถานะคำว่า Ready เป็นสีเขียวแถบสีเขียวแสดงตามดังนี้นะครับ ต่อมาให้เราทำการเปิดในหัวข้อของ Method อีกทีนะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อ Instrument เพื่อเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ R เพื่อที่ว่าเราจะวัดสารตัวอย่างในโหมดของการกระเจิงแสงนะครับ และทำการกดโอเค เครื่องจะทำการเซตพารามิเตอร์และ ต่อมากดไปที่หัวข้อของ Sample นะครับ และทำการตั้งชื่อสารตัวอย่างของเราที่เราต้องการ และเลือกโฟลเดอร์ไฟล์ที่เราต้องการเซฟนะครับ โดยการกด select folder หลังจากนั้นเมื่อทำการเลือกเสร็จแล้วทำการกดโอเค นะครับ
หลังจากนี้จะเป็นวิธีขั้นตอนการใส่ sample นะครับทำการเปิดเครื่อง UV-VIS แล้วก็ทำการถอด Integrating Sphere ออกมานะครับ วางบริเวณด้านนอก และทำการใส่สารตัวอย่างของเราเข้าไป บริเวณตามดังนี้นะครับ และทำการปิดเครื่อง หลังจากนั้นมาที่หน้าโปรแกรมนะครับ เราจะทำการวัด เตรียมพร้อมที่จะวัดสารตัวอย่างแล้วทำการกดที่หัวข้อของ Measure นะครับ เพื่อวัดสเปกตรัมสารตัวอย่างออกมา หลังจากวัดสเปกตรัมของสารตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะ ได้ลักษณะกราฟตามดังภาพนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าลักษณะสเปกตรัมของสารตัวอย่างตอบสนองแสงในช่วงของ wavelength ที่ต่ำกว่า สี่ร้อย หรือในช่วง ยู วี นั่นเองนะครับ